ล็อตใหม่นะครับ ปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ กับ Discovery รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ เส้นเล็งขยายตามซูมนะฮะ ระยะที่ผมส่องนั้นร้อยกว่าเมตรนะครับ ทนมากนะครับ นี่นะฮะ Discovery HS สี่สิบหก คูณ สี่สิบสี่ sfai นะครับ ffp เส้นเล็งขยายตามซูมนะครับ ใหม่ล่าสุดของ Discovery ล็อตปี สองพันยี่สิบห้า ครับผม รุ่นนี้นี่กระจกเป็น HD แล้วนะครับ ระบบปรับเป็นระบบสปริงดันเฟืองนี่โคตรทนเลยนะครับผม ใสมากชัดมากนะครับ กับ Discovery ล็อตใหม่นะครับ สวัสดีครับ ผมปุ๊ คลองถมพลาซ่านะครับ ล็อตใหม่ของปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ กับ Discovery ของเราแท้มีใบเซอร์นะครับ รุ่นไหนอ่ะมาดูกันนะครับ นี่ Discovery ล็อตใหม่ปี สองพันยี่สิบห้า รุ่นนี้นะครับ นี่ Discovery HS สี่ สิบหก คูณ สี่สิบสี่ sfai ffp ตัวนี้คือเส้นเล็งขยายตามซูมคอท่อกล้อง สามสิบ มิลนะครับแจ่มๆเลยเดี๋ยวให้ดูอะไรนี่ ผมแกะกล่องก่อนนะครับ นี่นะฮะ กล่องนี้อย่างดีนะฮะมีฟองน้ำบุด้านในนี่นะครับ แจ่มมากเลยนะครับ เดี๋ยวบอกของแถมก่อนนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ของแถมก็จะมีคู่มือ ผ้าเช็ดเลนส์นะครับ ฝาครอบกล้องด้านหลังนะครับ ขาจับ ขาจับนี่เอา สิบเอ็ด มิลหรือ ยี่สิบ มิลแจ้งได้นะครับ บอกได้เลยเราเปลี่ยนสลับได้พร้อมตัวไข ระดับน้ำตั้งกล้อง ไฟฉายคาดหัวทุกอย่างนี่ครบๆเลยนะครับ แต่บอกตัวนี้ก่อนนะครับ ตัวเนี้ยเขาจะมีฝาครอบกล้องด้านหลัง นี่เลนส์หลังนะครับ นี่ เนี่ยนะครับ มีฝาครอบกล้องให้แต่ด้านหน้า ด้านหน้าตัวเนี้ยเขาพัฒนาขึ้นมานะฮะเขาจะไม่มีไม่มีฝาครอบกล้องด้านหน้านะครับ ไม่มีนะฮะไม่มีฝาครอบกล้องแต่เขาจะใส่เป็นตะแกรงรังผึ้งแทนนะครับ เห็นไหมฮะตะแกรงรังผึ้งกันเศษหินเศษอะไรนะครับ เนี่ยเขาจะมีตัวนี้มาแทนฝาฝาครอบกล้องด้านหน้านะครับ แล้วก็ถอดได้นะ มันหมุนได้นะครับ ถอดออกได้ใส่ได้นะครับ เดี๋ยวให้ดูแบบ สามร้อยหกสิบ องศานะครับ นี่นะครับคอท่อกล้องเนี่ยนะฮะสามสิบมิลลิเมตรนะครับคอท่อใหญ่มองเห็นชัดเจนนะครับ หน้าเลนส์หลังก็ใหญ่นะครับ เลนส์หน้าเนี่ยกว้าง สี่สิบสี่ มิลลิเมตรนะครับตัวนี้นะฮะเลนส์กว้าง สี่สิบสี่ มิลลิเมตรนะครับหน้าใหญ่ มองเห็นชัดเจนบอกเลยนะฮะ แล้วก็ ตัวจริงเนี่ย เขารมสีรมดำมาสวยงามมากนะครับของ Discovery ก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วเนาะนี่ คิว ซี ผ่านนะครับตัวเนี้ยที่ผมบอกในต้นคลิปว่าโคตรทนนะครับก็คือมันเป็นแบบระบบสปริงดันเฟืองเห็นไหมฮะเนี่ยที่มันมีไอ้ตุ้มๆนี้ทั้งหลายเนี่ยนะครับ มันจะทนกว่าระบบแหนบประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เนี่ยสปริงดันเฟืองเนี่ยโคตรทนโคตรทนเลยนะครับ กระจกตัวเนี้ย รุ่นใหม่ๆของ Discovery นะฮะตัวแพงๆพวกเส้นเล็งขยายตามซูมเนี่ยกระจกเป็น เอช ดี แล้วนะฮะกระจกจะใสมากเป็น เอช ดี นะครับตัวนี้ลูกเล่นเยอะหน่อยนะครับ ปุ่มปรับหลานะฮะปรับหลาอยู่ด้านข้างนะฮะนี่ปรับหลาข้างนะครับมีปรับหลาด้านข้างนะฮะแล้วก็มีปรับตาหลังสำหรับคนสายตาสั้นสายตายาว ตัวเส้นเล็งขยายตามซูมเนี่ยผมแนะนำนะครับให้ปรับตาหลังช่วยด้วยนะครับเส้นมันจะคมขึ้นนะครับ ปุ่มปรับขึ้นลงซ้ายขวานี่เป็นปรับนอกนะฮะปรับนอกทั้งหมดเลยนะครับ ดึงขึ้นเนี่ยหนึ่งทีหมุนปรับ พอปรับได้กดลงแค่นี้ล็อกแล้วนะครับ set zero ได้นะครับทั้งทั้งขึ้นลงและซ้ายขวาโดยแค่คลายหกเหลี่ยมตัวนี้นะครับ รุ่นนี้นะฮะ ไม่มีไฟในเส้นเล็งเล่นง่ายนะครับตัวนี้เป็นตัวบอกองศานะครับเวลาเราเอียงองศาตัวนี้มันก็จะเอียงตามแต่ไม่ได้ใช้หรอกนะครับก็ใส่ไว้สวยงาม ตัวซูมอยู่นี่นะฮะมีแง่งซูมนะฮะจับหมุนซูมได้จะซูมเท่าไหร่ก็ได้มีแง่งตัวนี้จับง่ายซูมง่ายนะครับ ซูมตั้งแต่ สี่เท่าจนถึงสิบหกเท่านะฮะก็ระยะประมาณ สิบเมตรจนถึงนู่นเลยเกือบเกือบสองร้อยเมตรเลยนะครับ แจ่มมากเลยนะครับ ด้านหน้านะฮะจะมีรางจับยี่สิบมิลนะฮะนี่เห็นเห็นตัวรางไหมครับรางยี่สิบมิลสำหรับใครที่อยากจะใส่ไฟฉายหรือเลเซอร์ก็ใส่ตรงนี้เพิ่มได้นะครับ นี่นะฮะ น้ำหนักของตัวนี้นะที่ชั่งได้นะครับ หกจุดแปด ขีดนะฮะก็ มันก็น้ำหนักอยู่ที่กลางๆนะ หกจุดแปด ขีดนะครับความยาวทั้งตัวหัวจดท้ายอยู่ที่สิบสี่นิ้วนะสิบสี่นิ้ว กล้องยิงไกลๆเนี่ยตัวก็ยาวและใหญ่เป็นเงาตามตัวอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้นะฮะเหมาะสายล่าสายยิงเป้า ได้หมดเลยนะฮะของแท้นะครับย้ำว่าของแท้ตัวนี้ก็โคตรทนเลยแล้วก็ใสมากนะครับ การเล่นกล้องแบบระบบ ffp เส้นเล็งขยายตามซูมผมก็บอกไปแล้วเนาะเวลาเราซูมซูมตามระยะมันนะครับไม่ใช่แบบ ภาพอยู่ใกล้ๆเราจะซูมเยอะๆอันนั้นไม่เหมาะสมนะฮะ ถ้าเป้าหมายอยู่ใกล้ก็ซูมไม่ต้องเยอะเป้าหมายอยู่ไกลถึงจะซูมเยอะนะครับเอาตามระดับระดับมันเนาะ ปรับหลาข้างปรับตาหลังทั้งสองตัวนี้ต้องสัมพันธ์กันต้องปรับทั้งสองตัวนี้เลยนะครับ สนใจก็โทรหาทักหากันได้สินค้ามีตลอดล็อตใหม่ปี สองพันยี่สิบห้า ขอบคุณมากครับ